สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Kawasaki ZX 25R นั่นเอง คันนี้ก็หล่อๆเลย ช่วงหน้าเนี่ยเขาหุ้ม Carbon มาหมดเลยนะครับ เนี่ย Carbon หน้าก็ Carbon ชิว Carbon นะครับผม มาเรามาไล่ของแต่งกันดีกว่านะ คันนี้ชิวหนอกสี smoke นั่นเอง นี่เลย อันนี้ Carbon อันนี้ Carbon นะ นี่ด้วย อุดกระจกตรงรุ่นนินจา มือเบรก มือคลัตช์เดิมนะครับผมคันนี้ ยางหน้ายางหลังเนี่ย แน่นๆเต็มๆเลย ดอกเหลือๆเลย เนี่ย ดอกใหม่กิ๊กเดียวดึงขนให้รู้เลยนี่ไง แน่นๆเลย แน่นมากเลย ชอบเลยนะไล่มา ท่อออกเป็น slip-on ไล่มาเป็นท่อกระเป๋า กระป๋องนั่นเองนะครับผม ท้ายสั้นนะครับผม ไฟเลี้ยวตาแมว มา เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กัน คันนี้ได้กุญแจ2ดอกนะครับผมนะโอ้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 35,000นะครับผมเอานี่ครับ 35,000ไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า อันนี้ก็รอบเดินเบาของ ZX25R นะครับผม คันนี้ลากรอบได้ถึง redline อยู่ที่ 19,000นะครับผม ถึง 20,000ไป เดี๋ยวเราเบิ้ลให้ฟัง เสียงก็จะแสบหูหน่อยนะครับ ตามสไตล์รถแข่งนะครับผมลากรอบได้สูงๆเลยคันนี้ขารอบจะคล้าย R6 นิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมถ้าใครสนใจติดต่อเราได้ที่เพจ RR superbike นะครับผม